ต้องมีแฟนเนี่ย ต้องมีแฟนนี่นมจะใหญ่
เออ
แล้วทำไมให้ตั้งแต่น้อย
อ่ามันขี้อายเหยาอะไรมันใหญ่แล้วมันไม่มียาชูกำลังให้ใหญ่ มียามาชูกำลังก็ใหญ่เอาใหญ่เอา
ต้องให้มีแฟนก่อนเนี่ย
เออ
แล้วแฟนมันมียาตรงไหนแฟน แฟนมียาชูกำลังนี่
อันเดียวก็รู้เองหลักได้แล้วก็รู้เอง ยังไม่ได้ไม่รู้อะไรหรอก
นี่
เดี๋ยวมันก็จับให้ใหญ่เอง จะให้เล่าเลยเดี๋ยวก็รู้เอง
ถ้ามีหลายๆคนจะได้ใหญ่ๆไง
เอา
No.
ผู้ชายนั้นเลือกคือกันแหละ คนหลายผัวก็ไม่ชอบหรอก
นี่
เขาไม่ไว้ใจ
ว่าแต่ยิ่งหลายผัวจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ว่า จะหาเรื่อง คนเดียวก็เอาไปเถอะเดี๋ยวก็จับใหญ่กินน่ะ พูดตลกหรอกเด้อ
เอ้าถ้าคนเดียวแล้วมันไม่ใหญ่ทำไง
ฮะ
คนเดียวแล้วมันไม่ใหญ่ทำไงทีนี้
เดี๋ยวไม่ลูกมันก็ยืดเองใหญ่เอง
นี่
เร่งเร่งที่นี่ ท้องก็ที่ใหญ่
ใช่
นมก็ที่ใหญ่
ต้องมีลูกจักคนถึงจะใหญ่
เออ
มีลูกจักคนถึงจะใหญ่
คนที่หนึ่งที่สองสามอะไรก็เอาไปว่าที่ใดใหญ่ๆนะ แล้วแต่ร่างกายเองที่สมบูรณ์
นี่